จังหวัดพิษณุโลกครับมีการเปิดจุดกระจายผลผลิตลำไยผ่านกลไกสหกรณ์เพื่อเพิ่มช่องทางการกระจายผลผลิตลำไยสู่ผู้บริโภคและยกระดับราคาผลผลิตลำไยในพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับ นายทัชชัยศรีสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดกระจายผลิตลำไยของเกษตรภาคเหนือผ่านกลไกสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกเพื่อเพิ่มช่องทางการกระจายผลผลิตลำไยให้กับเกษตรกรในเขตภาคเหนือที่กำลังประสบกับปัญหาราคาลำไยตกต่ำที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับกล่าวว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์มีนโยบายผลักดันให้สหกรณ์เป็นกลไกในการรวบรวมและกระจายผลผลิตลำไยของเกษตรกร แปด จังหวัดในเขตภาคเหนือตอนบนเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาราคาลำไยตกต่ำจากภาวะราคาลำไยล้นตลาดนะครับโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกได้ดำเนินการสำรวจความต้องการการบริโภคลำไยจากเครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดพิษณุโลกหน่วยงานภาครัฐและประชาชนทั่วไปโดยสั่งซื้อลำไยช่อสดสายพันธุ์อีดอเกรด เอ เอ จากสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าวังผาจำกัดจังหวัดน่านในราคากิโลกรัมละสามสิบบาทบรรจุใส่กล่องกล่องละสิบกิโลกรัมราคาสามร้อยบาทสำหรับในล็อตแรกนะครับมียอดการสั่งซื้อลำไยรวมสามตัน เพื่อเพิ่มช่องทางการกระจายสินค้าผลผลิตลำไยสู่ผู้บริโภคและยกระดับราคาผลผลิตลำไยในพื้นที่สูงขึ้นซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกได้เปิดจุดบริการเพื่ออำนวยความสะดวกในการสั่งซื้อผลผลิตลำไยจากเกษตรกรภาคเหนือโดยตรงซึ่งผู้บริโภค จะได้รับประทานผลผลิตลำไยที่ใหม่สดจากสวนผ่านการคัดเกรดตามคุณภาพมาตรฐานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสั่งซื้อผลผลิตลำไยได้ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกเลขที่สองหกแปดหมู่ที่แปดตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า แปด สาม ห้า หก เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์แปด ครับ
ลำไยนิดเดียวเนื้อหนา เนื้อแน่นนะครับ แล้วก็แห้ง นะครับ ไม่มีน้ำครับ